โยโยโย คนงานสองคน เกี่ยวข้าวค่ะ เกี่ยวข้าวกลางคืน ได้ไปแล้วหนึ่งรถไถ ค่ำแล้วนะคะ อ๋อ ยังไม่เสร็จอยู่นะคะ เสร็จ เสร็จ ให้เดียว เสร็จหน้าทงเดียว เหลืออีกสองไร่ จะเสร็จไหมนะวันนี้เนี่ย อีกสองไร่เนี่ย นี่นะคะ สองคน พนักงานเรามีแค่สองคน มีช่างวา
แล้วเราอ้อมอะไร ยังเออยังบอกให้น้อยอยู่เลย ไหล แล้วพ่อ แล้วพ่อ เกี่ยวก็ค่อยได้ไหล ครับ เกี่ยวเอาที่ว่าเอาดอกมันนี้บ่อู้สอง สองไหลสามงานแล้วหน้าค่อยนะมันสามไหลสามงานแล้วค่อยว่าเราเออเป็นสี่เป็นสองไหลเพราะว่ามันกล้าที่พ่อแล้วค่อยเอาสอง เจ้าก็เอาเอาเลย ขนาดนี้ข้าวนั่นน่ะ
รถไถที่สองนะคะ อันนี้คือรถไถที่สอง
โอ้ยมันมีฮอดสองไหลมันไหลว่างไหลสองละ
รถไถหนึ่งไปแล้วนะคะ ประมาณสามสิบกระสอบนะคะนี่
ตีเรือสองไหล
ไปแล้วสามสิบกระสอบ
เออมื้อเช้าเด้อ เออ เพราะว่าอัน
แต่ก็ยังไม่หมดนะคะเหลืออีกสองไร่
โลกคอยกระทานะ ข้าวนะไปเอาไว้ค่อยเอาไว้นั่นเลยคนมันอยู่กับป้าไหมบุญ
เก็บกลางคืน ข้าวหล่นหมดเลย ไม่ไม่เหมือนกลางวันนะ
ผมเลิก
มาดูข้าวอ๋อ
อันแล้วแล้วมันอ่อนยากมือนี้มัน
ผักแล้วมันของไม้
มันมันเป็นที่เลยว่ามันว่านะอันใส่ที่มันหักหมด
เข้าแล้วออกไหนออกไป
เออแม่ มันฆ่ามันฆ่าเขามาเอารถไปอยู่ทุกวันแล้วมีท่าแล้วคอยเบา
ว่าเราเรา
เออ
ตัวลูกแพ้ออกนะ
มันออกยากมันออกยากเข้าไปนะฮันน่ะ ของอีตาแสนย่าน่ะนะมันลบ พอเสี่ยวมามันลบไม่เสี่ยวเอ้ย
โอ้โห ดูข้าวหล่นเนาะ
และเห็นเห็นเสี่ยววันนี้มันเกี่ยวไม่ได้บอก
เป็นกอกอเลยนะคะ กลางคืนนะ
หน้าหน้าน่ะ
ได้แล้ว เอามันเกี่ยวได้แล้วมีของน้อย
เออ ค่อยแล้วก็โอ้ค่อยเด้อ
ทิ้งใส่รถ จะไม่ได้เอากระสอบมา
ให้มันแวะ
เก็บข้าวเอาบ่นี่ หล่นแท้ พรุ่งนี้จะไม่ได้เอากระสอบมาเก็บรวงข้าวบ่เสียดาย
ไปนะเฮาเฮาของที่ได้ของละ เอามันมี
โอ้ทุ่งกว้าง
เออ ไปเรื่อยๆมา
ทุ่งที่นาหลวง
เมื่อวานก็ก็เฮาทั้งหน้ามันมันได้ตัดหน้าได้เนาะ
ดูนะคะค่ำแล้ว
มันตัดหน้าอันนี้ มันจะได้ตัด
คอยดูว่าจะได้กี่กระสอบนะคะ มาดูว่าทั้งหมดมันจะได้กี่กระสอบ
ลงมันลงไปลงไปมา
เก็บมาอีกแล้ว
ไป
ขาดเป็นรวงๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ารอรถเกี่ยวข้าวนะคะ รวงมันก็จะขาดนะ
ไปทาง ทางแล้วมันจักทางจักทางถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งมาเอาไป
ไปไว้กับ
มันกระเด็นออกจาก รถนะคะ เป็นรวงเป็นรวงเลย
เป็นสภาพไม่หลุดกาย
ข้าวปีนี้ได้น้อยนะ
จะล้างไว้ไหน
สนุกไก่เจ้า
ดื้อดื้อดื้อ
มันยังมีฮอด
สนุกสนุก มาไม่ฮอดบ่ไก่เจ้า
ยังมีฮอด
สนุกกิน
น้าขังเนี่ยถ้าขนาด ปากกาบนนั้นกันยังมีฮอด
บ่
น้าขัง
สนุกไก่
นี่ตรงนั้นนี่อ่ะ
<laughs>
ถ้ามันไปได้ก็ไปถ้ามันไปไม่ได้ก็ไป
ค้ำแล้วนี่ก็
นะไปได้ไปเลยไป
อืม พักกินน้ำ
โอ้ยได้ตันนะโอ้ลาบลาบใจ เจ้าจักคือลุงพลจักอยู่เจ้าเลี้ยวให้ลุงพลเกี่ยวเลยเอาเกี่ยวไปปุ๊บความห่วยเกี่ยว
พักกินน้ำ หัวใจน้องฮ้องว่าโดดีดงดีโด
เห็นบ่อันนั้นก็เล่าล่วงหน้า
ดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ตุ้มโมะตุ้มมง <laughs> เต้นโดดีดง โอ้ย กลางคืนเลยได้นี่ สวยมาก
โอนลูกไปดู
ทำไมมันเป็นสีสวยจังเลย
เกี่ยวได้ไงตัน
หัวใจน้องฮ้องว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ตุ้มโมะตุ้มมง หลังจากที่รอมานานนะรอเป็นอาทิตย์นะคะ รถเกี่ยวข้าวนะ โทรไปก็บอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมา วันอังคารวันพุธพฤหัส
เกี่ยวเลยเหรอ
จนวันจันทร์อีกรอบ จนวันพุธอีกแล้ว ก็เลยไปติดต่อรถคันใหม่มาเกี่ยวนะคะ ข้าวมันรวงมันหักหมดแล้วนะคะ
ยับยับ
รถเกี่ยวก็ไม่ว่างสักที วันนี้ก็เลยไปติดต่อรถเกี่ยวข้าวมาจาก กวนบุญนะคะ ไม่รู้แกเอาไร่เท่าไหร่นะ <laughs> ผลผลิตปีนี้ไม่ได้ตามเป้าเลย เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูแล หญ้าก็รก ข้าวก็สายพันธุ์ใหม่นะคะ สายพันธุ์ใหม่มาจากกาฬสินธุ์เนาะ ญาติเพิ่นว่ารวงข้าวรวงยาวๆพุ่นนะ พอมาใส่นาเราแล้วมันรวงไม่ยาวนะคะ มันต้นมันก็เตี้ยนะ เป็นพันธุ์อะไรเขาบอก พันธุ์ พันธุ์เล้าแตก กอก เล้าแตกงันอะไรนี่แหละ เราก็ไม่รู้ พันธุ์ใหม่มาใส่เรื่อยๆ เดี๋ยวก็กอขอ เดี๋ยวก็อีเตี้ย <laughs> นะคะ ได้ปีละพอกิน
อยู่บ้านหน้าเข้า
วิวสวยเนาะ
เรื่องตามตัวอยู่บ้าน
สวยไหมคะ ตรงนี้คือนาเจ๊นะนี่ โอ้ สวยมากเลย
เออแม่น โอ้ยโอ้ยซับโตกันรักไม่ค่อยได้ เอารูดไปเลย
นะ
เออตั้มไหน
ค่ำแล้วเนาะ มืดแล้วเนาะ ไม่เห็นอะไรเนาะ
ต้องลง
ค่ะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ